ว้าวอมยิ้มมันต้องอร่อยอย่างแน่นอน ฉันก็ได้อมยิ้มเหมือนกันแต่มันใหญ่มาก ใหญ่งั้นเหรอดูของฉันก่อนสิใหญ่กว่าจานซะอีกเจ๋งไปเลย สาวๆฉันคิดว่าฉันกำลังตกหลุมรักละ เห็นมะมันสวย งั้นฉันขอเป็นคนแรกละกัน ฉันก็โชคดีเหมือนกัน อมยิ้มไม่ใช่แค่อร่อยนะยังสนุกอีกด้วย แม้ว่าการเล่นกับมันไม่เจ๋งเท่ากับการเลีย น่าเสียดายที่มันเล็กมากมันจบอย่างรวดเร็วเลย โมนิก้าเธอเริ่มกินได้แล้ว ด้วยความยินดี แต่ฉันจะไม่แค่เลียฉันจะทำอะไรที่เจ๋งกว่านั้น ตอนนี้ฉันไม่ได้มีแค่อมยิ้มอันเดียวแล้วฉันมีอมยิ้มเล็กๆอีกหลายอันเลย ไม่สนุกกันเหรอ ฉันสามารถกินมันได้นานขึ้นและมีความสุขมากขึ้นเห็นมะ โอ้มันอร่อยมากเลย โอ้เธอมีความคิดที่ดีมากเลย ฉันก็อยากได้ขนมเพิ่มอีกสักชิ้นนะ อยากกินจังเลย ฉันกินหมดแล้ว งั้นก็ดูซิถึงเวลากินแล้ว แปลกจังเลยมีบางอย่างผิดปกติกับเธอ ดูเหมือนว่าเธอตกหลุมรักอมยิ้มเข้าแล้วจริงๆหมายความว่าตอนนี้มันเป็นของเราแล้ว นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ใครอนุญาตให้เธอแตะต้องขนมของฉันน่ะ แล้วเข้าเอาคืนมาเลยนะพวกขี้ขโมย เคทฉันบอกว่าเอาคืนมายังไงล่ะ สาวๆฉันต้องใช้เวทมนต์เพื่อให้อมยิ้มกลับมาเหมือนเดิมละ โอ้ที่รักของฉัน ตอนนี้จะไม่มีใครแตะต้องเธอได้อีกแล้วอย่าแม้แต่มองอมยิ้มของฉันนะมันเป็นของฉันคนเดียว ตะกล่าเอ้ยเธอต้องแบ่งมันกับเพื่อนของเธอสิ โอ๊ยแปลกจังเลยมันติดนะ แล้วทำไมล่ะฉันไม่ได้หนาวนี่ฉันว่ามันคงหวานเกินไป และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเมื่อเธอโลภ ฉันบอกเธอแล้วดูสิว่าตอนนี้เรามีอมยิ้มอีกเยอะเลย เยี่ยม สาวๆ ฉันมีหนอนเต็มถังเลยเจ๋งมากเลยใช่ไหมะ ฉันไม่มีถังแต่ก็ไม่เลวเหมือนกัน ส่วนฉันมีหนอนแค่ตัวเดียวเอง สาวๆ ฉันอนุญาตให้พวกเธออิจฉาฉันนะ ทำไมต้องอิจฉาด้วยล่ะ ฉันก็มีของอร่อยเหมือนกัน ถึงจะมีแค่ตัวเดียวแต่ก็ฉันสามารถทำอะไรกับมันได้ด้วยนะ เธอรู้มะเขาใช้หนอนตกปลาล่ะ ฉันสงสัยจังว่าจะจับอะไรได้นะ คอยดูละกัน สาวๆ อย่าส่งเสียงดังนะ อย่าทำให้ปลาตกใจล่ะ ได้แล้ว ฉันจับได้แล้วล่ะ โอ้เห็นไหมมันคือปลาจริงๆด้วย แต่ฉันจับเยลลี่ปลาได้ด้วยเยลลี่หนอน และมันเจ๋งกว่าเยอะเลย ปลาตัวนี้สีสันสดใส หวานและก็อร่อยมาก งั้นก็แกกินหนอนของฉันไปแล้ว ฉันจะกินแกแล้วกันเจ้าปลา โอ้พระเจ้าเจ๋งจังเลย แน่นอนฉันโชคดีมากเลยนะ ลูซี่ถึงตาเธอแล้วล่ะกินหนอนเลย ฉันจะกินมันแล้วนะ เคทฉันขอยืมเบ็ดตกปลาหน่อยได้มะ ฉันก็อยากลองตกปลาเหมือนกันนะ ฉันหวังว่าฉันจะจับอะไรเจ๋งๆได้ด้วยเยลลี่ถุงยักษ์นี่นะ เช่นเยลลี่ฉลามยังไงล่ะ หรือเธอจับเคทเจ้าเล่ห์ได้ เธอต้องจับตาดูเหยื่อของเธอให้ดีไม่อย่างนั้นอาจจะถูกขโมยได้นะ แล้วหนอนหายไปไหนแล้วล่ะ มันอยู่ที่ไหนกัน โอ้เคท เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ เอาหนอนของฉันคืนมานะ ถ้าเธอต้องการแบบนั้นแล้วก็ เอามาเดี๋ยวนี้ งั้นก็เอาไปเลยสิ โอ้เคทเธอไม่ละอายใจจริงๆเลยอะมันเต็มไปด้วยน้ำลายของเธอ แล้วตอนนี้ฉันจะไม่กินมันแล้วล่ะ โมนิก้าได้เวลากินหนอนแล้ว จริงๆก็ถึงเวลาแล้วล่ะฉันไม่ต้องการตกปลาด้วยฉันกินหนอนอร่อยๆแบบนี้ดีกว่า สาวๆมันอร่อยสุดจะบรรยายเลยฉันจะกินให้หมดเลยล่ะ สิ่งที่สำคัญต้องใส่ลงไปในปากของเธอให้เยอะที่สุดจะได้ไม่มีใครมันขโมยได้อย่างแน่นอน โอ้อร่อยจังเลย โมนิก้าให้เราบ้างได้มะ ไม่ล่ะฉันจะไม่ให้เธอแตะต้องหนอนสุดวิเศษของฉันแน่นอน ลูซี่เราต้องสอนบทเรียนให้ผู้หญิงคนโลภคนนี้นะ ซอสพริกเผ็ดๆจะช่วยเราได้ ใช่แล้วเป็นความคิดที่ดีมากเลย ฉันสงสัยจังว่าการกินรสเผ็ดจะเป็นยังไง ฉันคิดว่าโมนิก้าต้องชอบ เอาล่ะพร้อมแล้ว อร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีกแล้วก็กินอีก โอ้ดีจังแต่ดูเหมือนว่ามี อะไรแปลกๆทำไมมันเผ็ดจังเลยอ่ะ อ้ายเผ็ด แผนของเราได้ผลตอนนี้โมนิก้าต้องจำบทเรียนนี้ไปตลอดชีวิตของเธอการเป็นคนโลภนั้นไม่ดีเลย งั้นพวกเธอทำใช่ไหมเนี่ย เธอทำให้หนอนของฉันละลายไปหมดเลยไม่ละอายใจอีกแล้วนะ เอาไปเลย ตอนนี้พวกเธอดูดีขึ้นมากเลยสีน้ำเงินเหมาะกับเธอนะฮ่าฮ่า พอ ทำไมฉันถึงได้ขวดที่เล็กที่สุดล่ะ เพราะฉันได้ขวดที่ใหญ่ที่สุดยังไงล่ะ หวังว่าข้างในจะมีของอร่อยๆนะ ฉันก็มีขวดที่เล็กกว่าแต่ฉันมั่นใจมันจะอร่อยเหมือนกัน ขวดของฉันเล็กเท่านิ้วเลยอะไม่ยุติธรรมเลย งั้นฉันจะดื่มเป็นคนแรกแล้วกัน ฉันหวังว่ามันเป็นสีเหลืองแต่ไม่ใช่ว่ามันทำมาจากมะนาวนะ อ๋อมันคือเจลลี่และเจลลี่อร่อยเสมอเลย โอ้ดีจังเลย โอ้ให้ตายฉันอยากกินบ้าง สาวๆมันอร่อยมากฉันพร้อมจะกินเจลลี่ไปตลอดชีวิตเลยล่ะ แต่น่าเสียดายที่มันหมดแล้ว ทำไมฉันถึงได้ขวดเล็กขนาดนี้นะ อาจเพราะว่าเธอทำตัวไม่ดียังไงล่ะ ตอนนี้ฉันมีขวดใหญ่และฉันมั่นใจว่าเจลลี่สีม่วงของฉันอร่อยกว่าเจลลี่สีเหลืองของเธอแน่นอน โอ้น่ากินจังเลย ดีจังฉันไม่เคยกินเจลลี่ที่อร่อยแบบนี้มาก่อนเลย รสชาติเหมือนเบอร์รี่ป่าเลย ฉันจะกินมันให้หมดเลยล่ะ ให้ตายเถอะลูซี่ฉันเข้าใจเธอแล้ว นี่มันอร่อยมากเลย แล้วก็หมดเร็วมากด้วย เหลือแค่ก้นขวดเอง ฉันต้องขุดมันออกมาแต่ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ และที่สำคัญที่สุดคือ มันอร่อยมากด้วย ดีจัง เคทเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเอานิ้วเข้าไปในขวดละ <laughs> ฉันทำได้ทุกอย่างแหละเพื่อเจลลี่ โอ้ใช่ ยังเหลืออีกนิดนึงละ โอ้นิ้วของฉันติดนะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ไอ้ขวดโง่ ออกนะ โอ้ยระวังหัวนะ เออช่างเถอะยังไงมันก็อร่อยมากอยู่ดีแล้วอะไรต่อละโมนิก้าถึงตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันรู้อยู่แล้วว่าเจลลี่ของฉันมันอร่อย โอ้ย ให้ตายเถอะขวดมันทำให้ฉันเจ็บมากตรงหัวเนี่ย ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการกับเจลลี่ของฉันได้ดีกว่าเธอ และฉันยังมีเยอะกว่าด้วย ฉันสามารถบีบมันออกมาได้แบบนี้ แปลกจัง ทำไมมันถึงไม่ออกมานะ ทำไมกัน มันควรออกมาสิ มันคือเจลลี่นะ มันทั้งนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นนะ โอ้ใช่แล้วดูเหมือนว่าจะได้ผลแล้ว มันกำลังออกมาจากขวด ที่เหลือแค่ยกขึ้นแบบนี้ โอ้ว้าว มันต้องอร่อยมากแน่ๆ สาวๆ ฉันเหมือนอยู่บนสวรรค์เลย ฉันไม่ได้กินอะไรแบบนี้อร่อยๆมานานแล้ว น่าเสียดายที่ขวดใหญ่แต่มันไม่พอสำหรับฉันน่ะ ฉันอยากได้มากกว่านี้ แต่ว่าเจลลี่อร่อยจริงๆเลย แล้วก็เหนียวนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร หรืออาจจะเป็นนะ มือของฉันมันติดอยู่กับโต๊ะ ช่วยด้วย จะทำยังไงดีอ่ะ โมนิก้าเราก็ไม่รู้จะช่วยเธอยังไงอะ ไม่ต้องห่วง ฉันอยู่นี่และสบายดี แต่ฉันหลุดออกมาแล้ว แต่มือของฉันยังติดอยู่กับโต๊ะอยู่เลยทำยังไงดียังไงดี ยังไงดี ตอนนี้โมนิก้ากับโต๊ะก็เป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว <laughs> เธอรู้ไหมฉันรอเวลานี้มานานแล้ว
Aww.
เอาไม่ ฉันขอทำพูด กระบองเพชรทำเสียบรรยากาศหมดเลย เธอไม่ควรจับมันนะ
Yes.
ใช่ ฉันก็แค่อยากเอาหนามมันออก เริ่มเลย ดูหน่อยว่าเธอยันไปทางไหน เอ้า โอ้ย เสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันก็กลัวที่จะกัดมันลงไป เอว นั่นมันอะไรกัน กระบองเพชรไซฝันร้าย และทั้งหมดก็เป็นของเธอ นี่มันน่ากลัว ไม่ อย่ากินมันนะ เธอทำแบบนั้นทำไมอะ ฉันแค่อยากช่วยเธอ แต่ตอนนี้ทั้งตัวฉันมีแต่หนาม
Aww. Wow.
หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าของโปรดของฉันเลย
Oh my.
ของอร่อย ฉันพร้อมลุยแล้ว ดูสิแซกว่าฉันทำอะไรได้ ก็ไม่แย่นะ ฉันสงสัยจังว่าถ้าเธอจะเคี้ยวหมากฝรั่งที่มีสิ่งนี้ซ่อนอยู่ได้ไหม วางไว้ตรงนี้ละกัน อร่อยจัง ขออีก โอ๊ะอะไรเนี่ย
Aww.
อะฟันของฉันเหรอ เธอหลงกลแล้ว โว้วนี่แหละของจริง เอามือเธอออกไปนะ ใจร้าย ฉันไม่แน่ใจว่าจะเอาทั้งหมดใส่ปากฉันยังไง
Mm.
แต่มาลองดูกัน น่าอิจฉาจัง โอ้ฉันเอามันเข้าปากไม่หมด โอ้ มันติดคอ ช่วยด้วย
Ooh.
อ่ะน่าขยะแขยง เร็วเข้า ดึงแรงอีก ฉันพยายามอยู่ เมนทอสแท่งยักษ์ โชคดีจัง
Wow.
Oh no!
แล้วของฉันล่ะ แค่นี้เหรอ
Oh no!
นี่มันไซส์มินิเอง
No.
แต่ฉันก็ต้องพอใจกับสิ่งที่มีใช่ไหม ฉันคิดว่าฉันจะเริ่มกินเหมือนกัน ว้าว มาเป็นลูกกวาดเลย
<gasps> Wow.
แซกอย่าได้แตะของฉันเชียว ฉันจะเอามันรวมเข้าด้วยกันเป็นชิ้นยักษ์ และเปลี่ยนสีเป็นแตงโม โอ้แซก นี่ของเธอ และฉันแค่รอให้มันระเบิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สำเร็จ ฟองเต็มไปหมดเลย นี่มันเจ๋งไปเลย เธอไม่คิดอย่างนั้นเหรอ คิดแคท นี่แหละที่ฉันต้องการ
Mm.
อะไรกัน
Hey.
ฉันไม่ได้อะไรเลยเหรอ ฉันแน่ใจว่ามันไม่มีแน่ๆ
Oh.
แบ่งให้ฉันหน่อยนะ ได้โปรดล่ะ เธอขี้อ้อนจังแซก คงบอกไม่ได้แล้ว ก็ได้มาแบ่งครึ่งกันนะ
Uh-huh.
ขอบคุณ
Oh yeah.
เธอต้องเห็นด้วยมันเยี่ยมจริงๆ
Mm.
เธอพูดถูก
Oh my gosh!
ว้าวของฉันเหรอ เยี่ยม
Wow.
มันเจ๋งมาก แซก เธอจะแบ่งให้ฉันด้วยใช่ไหม
Mm.
แน่นอนว่าไม่ ช็อกโกแลตเป็นของฉันคนเดียว
Oh.
Mm.
เดี๋ยวเราก็รู้กันโจมตี เธอทำอะไรน่ะ เธอกำลังทำลายมันนะ เธอควรจะแบ่งกันสิ มันเป็นความผิดของเธอ
Oh my
เธอทำลายมัน แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดี
Oh.
Whoa.
นมกับขนมปังขิง หวานหมู กลิ่นหอมของขิงและอบเชย กินเลย มันช่าง perfect โอเค หมดแล้ว ฉันพร้อมสำหรับคริสต์มาสแล้ว
Mm.
และนี่คือขนมปังขิงของฉัน ว่าไงสุดหล่อ พร้อมจะไปว่ายน้ำด้วยกันไหม แต่ฉันว่าแก้วมันเล็กเกินไปที่จะจุ่มลงไปนะ แต่ไม่ต้องกังวล ไม่มีอะไรหยุดฉันได้หรอก นี่คือสึนามินม ไม่ สายไปแล้วแซก โทษทีนั่งผิดที่ผิดเวลา นั่นไม่ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นสักนิด ส่วนฉันมีความสุขสุดๆ
Mm.
คุกกี้จุ่มนมคือที่สุด ลูกกวาดสกิตเตอร์หล่นมาจากฟ้า
Wow.
เป็นช่วงเวลาที่ดีอะไรแบบนี้ ฉันชอบลูกกวาดพวกนี้มากเลย มันมีสีสันสดใส ถึงตาฉันแล้ว
Oh my God!
ขยับไปหน่อยแซค พวกเธอดูความใหญ่ของถุงสกิตเทิลนี่สิ ฉันคิดว่าฉันต้องการบันไดเพื่อไปเอาลูกกวาดนะ ว้าว ฉันอยู่ข้างในแล้ว มันเหมือนสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยลูกกวาด
Mm.
เยี่ยมจริงๆ ขอที่ให้ด้วย ฉันจะเข้าไปแล้ว ระเบิดลง นี่มันเจ๋งจริงๆ ฮ่าบอกหน่อยว่าไม่ใช่เรื่องจริง ฉันอยากได้พิซซ่าที่ใหญ่กว่านี้ ชิ้นนี้คงไม่ทำให้ใครอิ่มหรอก ฉันไม่เก่งที่จะกินมันนะ
Mm.
โทษทีแต่ไม่เหลือแล้ว
Oh.
ไม่เป็นไร ฉันได้อันที่ใหญ่กว่าเยอะเลย ฉันน่าจะรู้ว่าเธอจะได้รับอันที่ดีกว่า ฉันตื่นเต้นจัง เดี๋ยวฉันจะม้วนเป็นโรก่อน เอ้า มันเจ็บนะ โทษทีไม่ได้ตั้งใจ เธอเกือบทำให้ฉันสลบไปแล้ว ดังนั้นฉันขอค่าเสียหายเป็นพิซซ่าละกัน ฉันคิดว่าฉันทำมันขาด แต่มันคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด
Uh-huh. Mm.
เธอพูดถูก มันมีพอสำหรับทุกคนเลย